โอ้ทีมงานเดี๋ยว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  มึงเนี่ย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  มาบ่ทันวางลงวางลงวางลง เอาลงน้ำมึงดู น้ำมึงดู สุดยอดเลย ใส่มึงหมุนมา เอาเอาเอาค้างไว้ค้างไว้ ใส่อันนั้นไว้ กองเสียบ่นี่ <laughs> มือนี้ บรรยากาศเก่าเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าปกตินี่อีกเดือนหนึ่งสองเดือนบ่เกินนั้นนะครับก็จะเป็นหนา ฤดูตึกแหนะครับช่วงปลาขึ้น ฮะ
ยัง ปักอยู่
ครับมื้อนี้พอๆกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ เดินทางลงมานะครับมื้อนี้ล่มกับบ่แห้งปานใด ก็คือสิพ่อ ลงมาหาปลาได้อยู่ ก็แต่ว่าแดดปู้สวยเลยเด้ ถ้าช่วงเช้ากันยังบ่ทันได้ลงมาเด้มามาช่วงที่สวยแต่ว่าลมก็มีอยู่
จำพรมีขีบไว้แนว
นี่ครับ หัวหน้าทีมพ่อใหญ่สิงห์ครับ สิงห์สะโดยักษ์ฉายาเพิ่น <laughs> เดี๋ยวจังพอกันกับพ่อใหญ่สิงห์อีกเทื่อนึงครับ ทีมงานนี่ทีมงานวัยรุ่นหาปลานะครับ ตรงจุดนี้
เฮาบ่ได้ก็ได้ดอกแต่ว่าพอโตได้ถ่ายรูปเดียว
<laughs> เมื่อวานนี่สวนกันอยู่ข้อสะพานเด้อห้วยแซงนี่โอ้พ่อใหญ่สิงห์หวานขนาดเลย
ขายปลาเด้อฮะ
ว้า
เออสองโลฮะ
โอ
ปลาทิศได้หั่นแหละ
้ โอ้
ได้เงินสามร้อยกว่าบาท
ฮะมันก็ดีแล้วตัว ถือว่าสุดยอด
เมื่อวานนี่ขายปลาสรุปแล้วสรุป ได้ห้าร้อย
อืม
ได้ปลาได้ปรากฏอยู่หันสองโลคือโอ้โลโลสองขีด
อ่า
ได้สองร้อยสี่สิบตาเองเอา
<laughs> บ่ยังเนาะ
บ่บ่ สิเปลี่ยนเนี่ยสิ สิเปลี่ยนเนี่ยออก
มันจะเป็นช่วงเที่ยงห้าบ่ายที่ปลามันจะพัก
แม่นแม่น
ปลามันจะงด สังเกตแต่ก่อนเนาะไปตึกแหปลาเพียคือกันเด้
แม่น
พอเที่ยงปุ๊บนี่คือ
งดนะ
พักก็ได้เที่ยงห้าบ่ายนี่ อ่าช่วงสิบเก้าโมงสิบโมงหาสิบบ่เกินสิบเอ็ดโมงนี้ ก็ถือว่า ช่วงนั้นไปตึกปลาเพียอยู่แถวนี่หน้าแถว ขั้นพระลานนะ
กอกันแล้วแล้วนะ มันต้องมีจักเทื่อนะ
อ่า ฮะลุ้นกันไป นั่งลุ้นอยู่นี่ละ ก็มีโอกาสอยู่ดอก อ่ะ อืม
ไปถ่ายเอา
เห็นบ่ หืม คือหมุนอย่างรวดเร็วแท้ โอ้ยหมุนแล้วบ่ถาป้า <laughs> จักถือกว่าว่าถือเสือเล่งยัง บ่เข้าใจกระตุกเบิ่งแล้วฟังมันก่อนฟังมันดิ้นปั๊บ พอฟังมันดิ้นแล้วเฮาก็จัง
นี่ไปขามันเห็นยัง
เอ้ย
มีแต่หินได้ทั้งหลุม
เร่งเลย
บ่
ขาดจนสิเบิดเลยนี่
อืมเอาเอาเอาพลาดเลยครับ
แกยังบอกให้ทายไปโลมันสิเบิดตัวบันไดแบบ
หมดแล้วเนาะ ตายเอาเอาเบิ้งบาทนี่ รุ่นกันเบิ้งบาทนี่ โซ่ผลงานเบิ้ง ฮะ เป็นได หน่อยกะยามัน ขอแต่ว่ามีผลงาน โอ
บ่เห็น
้ ยอีกแล้ว <laughs> ลบอีกแล้ว
ปลาก็กินบ่ถือเบ็ดว่ะ
เป็นจังไดวะ
บ่มันกินกันแห้งแต่มันกินขั้นมันจนจะถือมันเป็นตะถือขนาด
หรือว่าหรือว่าตั้งแต่ลงมานี่ บ่ทันได้ให้อาจารย์เจิมพ่อ <laughs> อาจารย์หลัดเจิม
เราไม่หมุนเด้อ
เออเอาเอา ให้ให้ให้เราอาจารย์หลัดกัน กระตุกมันก่อนนะจักบาทหนึ่ง <laughs> อันตัว เห็นคันเบ็ดติง ให้นั่งลุ่นกันครับ สองสามเถื่อแหละ หลุดเบิด ทีมงานวัยรุ่นห้าปลานะครับ ถ้าเบิ่งในกระสังกันได้หลายเติบอยู่ เห็นเพิ่นใดมา ลงมาพอดีช่วงเพิ่นใดหลายโตเลย แต่มาลุ้นกันนี่นะครับ ยังมิดอยู่ ฮะลุ้นไปอีก
หนามบกเนี่ยพอดีสั่ง สั่งงานเลย
เออเอาของแท้ละบาทนี่ <laughs> นั่งถาจะได้เดี๋ยว <laughs> เห็นไหน เห็นไหน
ยกขึ้นเลย
โอ้นี่ ทีมงานวัยรุ่นหาปลาครับ เออ
เอาจนได้หาหลอบหกหลอบ
เอาจังได โอ้ นี่ เอาปลดปลดปลด สะสมไปเรื่อย
ยังว่าจนได้เปลี่ยนเงียใหม่วางหันมากิน
ก็จะภาพ ฟังเด้อพี่น้อง คนรุ่นใหญ่ เปิด อืมคน โอ้
ไผมาปลดให้
อ่า เห็นได้อาจารย์ใหญ่ทางนั้น อ่า สู่มวยเขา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 เรียกว่ามวยสดเนาะวัยรุ่นนี่เนาะ อ่า อ่า อ่ะ รุ่นน้ำพ่อใหญ่นี่ละเบิ้ง เป็นจังไดพ่อใหญ่ เมื่อวานนี่คือคือซาคือดังแต่ว่า ล่าเป็นล่า <laughs> มื้อนี้เป็นไดมื้อนี้
เอาแต่
<laughs> พ่อใหญ่มีแต่เหยื่อเปล่าพ่อใหญ่
เอาแต่อาหารมาให้ปลา เอาแต่กี่กัวมาถิ่มลงน้ำ
ครับ อ่าจังหน่อยก็ได้ลุ้นกันอีกเลยครับ อ่า เป็นซองสุดนะครับเพิ่นก็ลงมานำกันแหละ นี่ก็พ่อใหญ่ทั้งนั้นทั้งสุดนั่นก็ลูกหลานพวกวัยรุ่น คนในพื้นที่นะครับส่วนมาก ยามว่างก็จะพากันลงมานะครับ ม่วนนะครับ อยู่ในกลางน้ำโขงนี่สิ มันได้ลุ้นนะ แต่ว่า ลุ้นที่สุดคือพ่อใหญ่นี่แหละครับ อ่า ครับวันนี้เราโชว์ผลงานได้สำใดนะครับ แต่เมื่อวานนี่ก็ว่าคักอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังลุ้นอยู่ เพิ่นว่าแต่มื้อนี้หันยังย่อมย่อมวัยรุ่นเขาวัยรุ่นหาปลาเขาจัดหนักกว่าเพิ่นว่า <laughs> ครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับการทำมาหากินนะครับ ตีเบ็ด นะครับ จังน้อยนี่ก็จะเป็นจุดตึกแหแล้วครับมองนี่ มองทางหน้านี่นะครับจุดจุดนี้นะครับ ปีที่แล้วนี่ก็ปลาขึ้นมาหลายได้ปีที่แล้วนะครับ พากันลงมา ประมาณเดือนว่า พี่กายนี่ช่วงเดือนใดเนาะ ช่วงอาสอนบ่อาสอนตึกแหช่วงหนึ่งหันช่วง ช่วงนี้ละหลังบุญสามนี่มั้ง
หลังเมษา
เพราะช่วงหลังบุญสามนี่ก็มีเด้ ช่วงนั้น ปลามันขึ้นมากก็แล้วแต่จังหวะบางที่ปีนี้ปลาขึ้นเร็วมันก็อาจจะได้ตึกเร็ว ครับ แต่ว่าเวลายามนี่ก็คือ ช่วงนี้ก็ตีเบ็ดหาปลานะครับใส่เบ็ด ใส่เบ็ดสิทธิ์ ใส่ เอาเลย
เอาบาดเออมันได้
ใส่
ใส่ยังไงบ่ทันขึ้นบินหนา
เอารุ่นเมืองกันสัน รุ่นกันสัน รุ่นกันสัน เอาเบิ้ง รุ่นเบิ้ง มีไหมโอ้มีเว้ย โอ้สุดยอดวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> เป็นไงวัยรุ่นทั้งนั้นวัยรุ่นทั้งนั้น
ไปหลุดเบิ่งที่แหลมน้ำเหล่านะ
เดี๋ยว
เด้อะไรเยอะ
เยอะแล้วบ่ อ่ะมาทางนี้อีกครับ
หนักๆว่ะ
สีหนักๆวะมาบ่เน่บ่เน่บ่เน่ หนักๆ
โอ้ยของแล้ว
ฮะ
อย่าว่าจังซั่น
มันเข้าอันนั้นบ่ ฮะ
โอ้ของ
ของบ่ แม่นบ่
ของกันมา
ของกันมาบ่แน่เถื่อมันตัวใหญ่เอา จัดไป จัดไป
อืมสายเบ็ดละ
อืม ท่านี่สุดยอดเลย เทิน
คลองกันมาดิ
หืม
ฟองยังวะ
เฮ้ย
อู้ฟองเสียคือ
เปียกคนยังต่อยอยู่ลุม ทั้งเมืองเพียเข้าว่าเพียเข้าตีงบ่ โอ้ไปปลาใหญ่ โมเน่เลยนี่ เจอของแท้นี่โมเน่นี่เบิ้ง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  ลุ้นก่อนลุ้นก่อน เป็นไง ได้เลย
ไปหมุนไปหมุน
มันดึงออกพุ่นบ่
ไปหมุนตัวมันของก่อน แล้วหมุนคันไหนซอย มันมาสองคัน
มาสองคันบ่ ของกันอยู่เถื่อมันถือปลานะ
แต่ปล่อยมันกินเถิงกับแบบนี้
เออ มันเอาเขาไปพันกันเอา เอาไปหยังลุ่นปลาตัวใหญ่เนาะ ถ้ามันบ่หลุดไปก่อน อ่า
มองเดียวกัน
หลุดละขาดบ่
ตัวนี้ขาด
โอ้ย
รุดตัวนี้
หลุดหลุดแล้วตัวนี้ จุดนี่หาหลังนะครับคันเบ็ด นะหลุดเบิ่ง
ได้ละขาด
ได้ค่ะ
ยังบักนะ บักนี่ สายตัวนี้
นั่นตัวนี้
อ่ะ
อย่าแต่ตัวนี้แล้วขาด บ้านถึงว่ายุบ้าน
หาหลุนเบิ่ง ปลาหันบ่ ปลาปลานี่ก็สั่งเพิ่น
แต่แม่
ของกันนะ
ไปเกี่ยวกันไหนไหนเนาะ
เกี่ยวแล้วตี
ฮะทางนั้นอีกแล้วบ่ ฮะไปทางพุ่นอีก ฮะ ฮะ ขึ้นซื่อๆบ่ <laughs> โอ้ยมันหลอนอ่ะเปลี่ยนเหยื่อครับเพิ่นเปลี่ยนเหยื่อ เห็นเอาขึ้นเปลี่ยนเหยื่อบ่ได้เด้ แผนกรุ่นนะ
หัวหน้าที่
<laughs> มันของกันเนาะ แต่ว่าเป็นไงตัวน่ะยังยังบ่ปลาขึ้นว่า
แล้ว
อ่า อ่ะมันอีกหลังหนึ่งนะครับมันยังของกันอยู่นี่ ปลายสายตัวนี้ ฮะรุ่นทาเพิ่นปลดออกจากกันก่อน
ของเขามีนมปังจังหวะมันเหนียว
อืมเงินสำได้สำนึงบรุษเลย สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่แหละผลงาน เซียนปลา <laughs> พ่อใหญ่กับหลานนะครับ <laughs> ทีมงานวัยรุ่นหาปลากับพ่อใหญ่นะครับ <laughs> มาแลกกันนะครับ สุดยอดปลาปากใหญ่เนาะมีบัดกูปลาเด้อ สุดยอดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวรัฐล่องโขงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ